สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำพ่อพันธุ์ที่ทำลูกไก่คู่ละเก้าใบแดงนะครับ ตัวนี้ชื่อว่าเจ้าสากวีนะครับ ผ่านการทำการแสดงมาห้าครั้งนะครับ ครั้งสุดท้ายเป็นแชมป์หกแสนหกนะครับ สไตล์มีเหลี่ยม หลุดลอดนะครับ ถ้าโดนบังคับมากๆก็มีเหลี่ยมวิ่งออกนะครับ แล้วก็หาช่องตีนะครับ ตอนนี้ผมก็ใส่อยู่กับตัวเมียสายเทพปันนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะไข่แล้วครับ ไอตัวสากวีนี่จะเป็นเหล่าของมิสเตอร์บัคนะครับ เป็นลูกชายของโบนัส บวกกับยอดชายบวกขาวโบะนะครับ ตัวเนี้ย น้ำหนักตอนที่ทำการแสดงอยู่ที่สองกิโลแปดนะครับ เป็นไก่ที่สูงช่วงดีนะครับ เบอร์แข้งดีครับ ตอนนี้ก็ยังไม่มีลูกนะครับ เพราะว่าเพิ่งจะเริ่มเข้าผสมนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนด้วยนะครับ ไข่มีเชื้อแต่ว่าจะได้น้อยครับ เดี๋ยวถ้าผมมีแบบลูกไก่พร้อมแบ่งเดี๋ยวผมจะเอามาให้ชมกันอีกทีนะครับ คลิปนี้ก็มาแนะนำให้ดูสั้นๆแค่นี้นะครับผม ขอบคุณครับ